สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมเรามีเรื่องราวสุดประหลาดประหลาดมาให้ผู้ชมได้รับชมกันอีกนะครับผมเป็นเรื่องราวที่แบบว่าไม่น่าจะมีเกิดขึ้นจริงๆในโลก comic แต่ถ้าว่ามันก็มีเกิดขึ้นจริงๆนะครับผมโดยเรื่องราวในวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวของกระสอบทรายของจักรวาล กับอีกหนึ่งตัวละครที่เป็นยอดขวัญใจมหาชน นั่นก็คือเรื่องราวของกาแลคตัสกับป้าเมย์ของสไปเดอร์แมนนั่นเองนะครับผมมันจะวุ่นวายและมันจะเกิดอะไรโอลหม่านขนาดไหนกันถ้าป้าเมย์นั้นได้กลายเป็นผู้ส่งสารของกาแลคตัสนะครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่าท่านผู้ชมนั้นรอติดตามกันได้เลย แต่ถ้าว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มรับชมกันเนี่ยเราจะขอบอกท่านผู้ชมกันก่อนนะครับว่าเรื่องราวนี้นั้นไม่ได้เกิดขึ้นในจักรวาลหลักนะครับผมเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในจักรวาลเสริมนั่นเอง และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มรับชมเรื่องราวนี้กันเลยดีกว่าท่านผู้ชมหลายๆคนนะครับผมอาจจะรู้จักผู้ส่งสารของกาแลคตัสกันมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นซิลเวอร์เซิร์ฟเฟอร์สตาร์ดัสโอ้โหมีมากมายมหาศาลเลยครับผมซึ่งไอ้พวกผู้ส่งสารธรรมดาเนี่ยก็ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่หรอกครับแต่พอเริ่มมีแบบเดดพูลมีตออะไรมาเป็นผู้ส่งสารบ้างนะครับผมเราก็เริ่มจะแปลกใจแล้วผมยิ่งแบบโอ้โหตกใจมากมีเดดพูลเนี่ยนะเป็นผู้ส่งสารของกาแลคตัสแต่ทว่านะครับผมมีไอตัวหนึ่งที่ตกใจยิ่งกว่านะครับผมนั่นก็คือป้าเมย์นั่นเองครับโอ้โหมันอะไรจะขนาดนั้นป้าเมย์เนี่ยนะเป็นผู้ส่งสารของกาแลคตัสซึ่งป้าเมย์นั้นเป็นได้ยังไงเนี่ยเรามาเริ่มรับชมกันเลยครับคือเรื่องราวมันมีอยู่ว่าในตอนนั้นนะครับผมผู้ส่งสารของกาแลคตัสเนี่ยแฟรงกี้เลนั้นได้ตายลงนะครับกาแลคตัสนั้นก็ต้องการหาผู้ส่งสารคนใหม่ซึ่งเขาก็หาไม่ได้สักทีนะครับซึ่งกาแลคตัสนั้นก็ต้องทนทุกข์ทรมานกับความหิวโหยของตัวเขาเองกาแลคตัสนั้นต้องกินตลอดเวลาต้องกินพลังงานตลอดเวลานะครับผมซึ่งในตอนนี้นั้นกาแลคตัสก็ทรมานเจียนตายเลยเขาไม่ได้กินอะไรมานานแล้วเขาต้องการผู้ส่งสารเพื่อไปตามหาดวงดาวมาให้เขากินและในตอนที่กาแลคตัสจอมเขมือบดวงดาวของเราเนี่ยเริ่มออกตามหาผู้ส่งสารคนใหม่นั้นเหตุการณ์นั้นก็ได้ตัดกลับมาที่โลกนะครับผมณโรงละครสัตว์แห่งหนึ่งเนี่ยในตอนนี้ปีเตอร์พาร์เกอร์ป้าเมย์แล้วก็แมรี่เจนวัตสันนั้นได้มาดูละครสัตว์กันนะครับโดยเขาได้ตั๋วมาเนี่ยแล้วเขาก็เลยให้แมรี่เจนกับป้าเมย์มาดูด้วยแต่ทว่าด้วยความบังเอิญบังเอิญนะครับผมซึ่งแบบว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเกิดขึ้นนะครับผมคือในเวลาเดียวกันนี่เองที่ปีเตอร์พาร์เกอร์มาดูไอละครสัตว์เนี่ยเหล่าแฟนตาสติกโฟร์นั้นก็มาดูละครสัตว์ด้วยเช่นกันนะครับผมซึ่งด้วยความบังเอิญบังเอิญเข้าไปคูณสิบเข้าไปอีกนะครับทั้งสองคนเนี่ยได้นั่งติดกันนะครับผมโดยแฟรงกี้ริชาร์ดลูกชายของลีริชาร์ดนั้นได้นั่งติดกับป้าเมย์นะครับอะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้นวะแต่เราจะขอบอกกันไว้ก่อนเลยนะครับผมในโลกของ comic นะครับไม่มีใครรู้นะครับผมว่าปีเตอร์พาร์เกอร์เนี่ยคือสไปเดอร์แมนป้าเมย์ก็ไม่รู้แมรี่เจนก็ไม่รู้ไม่มีใครรู้เลยครับและด้วยเหตุนี้เองเนี่ยเขาก็เลยนั่งดูการแสดงละครสัตว์ต่อไปซึ่งเจ้าหนูแฟรงกี้ริชาร์ดเนี่ยก็ชวนป้าเมย์คุยไปด้วยนะครับผมแต่ทว่าในขณะที่กำลังดูอยู่นี่เองเรื่องไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้นนะครับได้เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นที่ซานดิเอโกนะครับผมมียานอวกาศตกลงมานั่นเองซึ่งทีมแฟนตาสติกโฟร์นั้นก็ต้องไม่นิ่งดูดายแล้วครับเขาต้องรีบออกไปตรวจสอบในทันทีและในตอนที่ทีมแฟนตาสติกโฟร์ออกไปตรวจสอบนะครับผมสไปเดอร์แมนนั้นก็พยายามจะออกไปช่วยด้วยซึ่งในตอนนี้เองนะครับผมป้าเมย์ก็เลยเสนอโอกาสว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะดูแฟรงกินไว้ให้นะพวกคุณออกไปทำภารกิจกันเลยเดี๋ยวฉันดูลูกของพวกคุณไว้ให้เองเดี๋ยวตอนโชว์จบแล้วพวกคุณกลับมาเนี่ยพวกคุณค่อยมารับเขาไป และนี่นะครับผมก็คือสาเหตุว่าทำไมป้าเมย์นั้นถึงได้อยู่กับแฟรงกินริชาร์ดในเวลาเดียวกันนี้เองนะครับเหตุการณ์นั้นก็ตัดไปที่ทีมแฟนตาสติกโฟร์นั่นเองในตอนนี้กาแล็กตัสนั้นได้เดินทางมาที่โลกแต่ทว่ากาแล็กตัสนั้นไม่ได้จะมากินโลกนะครับผมกาแล็กตัสนั้นต้องการความช่วยเหลือจากรีดริชาร์ดนั่นเองกาแล็กตัสนั้นอาจจะเคยสู้กับรีดริชาร์ดมาหลายครั้งหลายคราวแต่ทว่ากาแล็กตัสนั้นก็รู้ดีนะครับผมว่าความฉลาดของรีดริชาร์ดได้เป็นของจริงในตอนนี้เขาต้องการความช่วยเหลือจากรีดริชาร์ดแล้วเขาหิวมากๆและเขาต้องการผู้ส่งสารคนใหม่และในตอนที่กาแล็กตัสนั้นได้มารอรีริชาร์ดอยู่นี่เองนะครับเขาก็รู้สึกถึงพลังอะไรบางอย่างได้นี่คือพลังของแฟรงกินริชาร์ดซึ่งในตอนนี้เองนะครับกาแล็กตัสนั้นยังไม่รู้จักแฟรงกินนะครับผมว่าแฟรงกินคือใครแฟรงกินนั่นคือลูกชายของรีริชาร์ดที่มีพลังเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงมีพลังเทียบเท่ากับ Cosmic Being นะครับผมกาแล็กตัสนั้นก็รู้สึกถึงพลังที่มากมายมหาศาลนี้ได้กาแล็กตัสนั้นต้องการจะนำพลังนี้นั้นมาใช้เป็นผู้ส่งสารของเขาและกาแล็กตัสนั้นก็ได้เดินทางไปหาต้นตอของพลังนี้ซึ่งในเวลาต่อมาเนี่ยกาแล็กตัสนั้นก็ได้พบกับแฟรงกินริชาร์ดนะครับผมและนี่เป็นการพบกันครั้งแรกของพวกเขาทั้งสองคนในตอนที่กาแล็กตัสนั้นบุกเข้ามาในคณะละครสัตว์เนี่ยทุกคนนี้ก็ตกใจไปหมดเลยนะครับผมทุกคนกลัวไปหมดเลยทุกคนนั้นวิ่งหนีกันโอลหม่านไปหมดข้ารู้สึกถึงเขาได้เขาอยู่ที่นี่ชายผู้มีพลังมหาศาลเจ้าจงมาเป็นผู้ส่งสารให้ข้าเถอะแต่ดูเหมือนว่าในตอนที่กาแล็กตัสนั้นกำลังจะเปลี่ยนแฟรงกินริชาร์ดให้กลายเป็นผู้ส่งสารของเขาเนี่ยแฟรงกินริชาร์ดนั้นก็เกิดอาการกลัวขึ้นมานะครับผมซึ่งป้าเมย์ก็โมโหมากๆที่เห็นแฟรงกินริชาร์ดกลัวป้าเมย์นั้นก็เลยออกไปด่ากาแล็กตัสนะครับผมกาแล็กตัสนายจะทำแบบนี้ไม่ได้นะนายกำลังทำให้เด็กกลัวอยู่นายนี่ไม่มีมารยาทไม่มีสันดานอะไรซะเลยเนี่ยนายควรจะอายตัวเองนะนายควรจะละอายใจซะนายกำลังทำให้เด็กกลัวอยู่เนี่ยเพราะฉะนั้นนายจะไม่ได้อะไรทั้งนั้นมาเจอกับฉันดีกว่ามานี่ป้าเมย์นี่ท้ากาแล็กตัสสู้เลยครับผมแต่กาแล็กตัสนั้นก็ไม่สนใจนะครับหุบปากไปซะไอ้มนุษย์คนแก่ข้าไม่ได้มาที่นี่เพื่อเจ้าข้าต้องการผู้ส่งสารของข้าในตอนนี้ข้าอ่อนแอและข้าหิวเหลือเกินและในตอนนี้เองกาแล็กตัสนั้นก็ได้ส่งพลังไปให้กับแฟรงกี้ริชาร์ดมันไม่เจ็บหรอกเจ้าหนูน้อยมันคือพลังที่ข้ามอบให้เจ้าต่างหากล่ะตูมดูเหมือนว่าจะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผมป้าเมย์นั้นได้มาขวางทางพลังเอาไว้และในตอนนี้เองนะครับป้าเมย์นั้นก็ได้กลายสภาพกลายเป็นผู้ส่งสารของกาแล็กตัสนั่นเองโดยป้าเมย์ที่ได้รับพลัง cosmic เข้าไปเนี่ยกลายเป็นป้าสีทองนะครับผมโดยเธอนั้นเรียกตัวเองว่า Golden Oldie นั่นเองหรือว่าแปลง่ายๆว่าคนแก่สีทองนะครับเมื่อกาแล็กตัสเห็นดังนั้นนะครับผมก็เซ็งเล็กน้อยนะครับคือคุณป้าฉันไม่ได้ต้องการให้แกมาเป็นผู้ส่งสารของฉันนะแต่ในเมื่อแกได้รับพลังไปแล้วเนี่ยบางทีแกก็น่าจะลองเป็นดูนะเนี่ยงานของแกคือการนำอาหารมาให้ฉันหาดวงดาวมาให้ฉันกินซะในตอนนี้จงรีบไปหาเลยฉันหิวมากๆแล้วความหิวกำลังจะฆ่าฉันและเมื่อกาแล็กตัสนั้นพูดแบบนั้นออกมานะครับผมแฟรงกินก็ได้ยินเข้าซึ่งในมือของแฟรงกินนั้นมีขนมทวิงกี้อยู่นะครับผมแฟรงกินซึ่งเป็นเด็กผู้มีจิตใจดีงามเนี่ยก็เลยแบ่งขนมทวิงกี้ให้กับกาแล็กตัสกินและดูเหมือนว่าด้วยความปัญญาอ่อนของนักเขียนนะครับผมเมื่อกาแล็กตัสกินขนมนี้เข้าไปเนี่ยกาแล็กตัสนั้นก็ได้ถูกอกถูกใจขนมนี้เป็นอย่างมากเลยข้าชอบขนมนี้เหลือเกินจงไปเอาขนมนี้มาให้ข้าอีกและดูเหมือนว่าป้าเมย์นั้นก็จะทำตามหน้าที่ของเขานะครับผม Golden Oldie หรือว่าป้าเมย์ของเรานั้นก็ได้ไปนำขนมทวิงกี้เนี่ยมาให้กาแล็กตัสกินอีกมากมาย ซึ่งกาแล็กตัสกินมาแล้วเนี่ยก็ติดใจติดใจนะครับผมและกาแล็กตัสเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความหิวไม่สิ้นสุดนะครับเอามาอีกเอามาอีกเอามาอีกป้าเมย์นั้นก็พุ่งไปหามาทั่วเลยครับผมจนสุดท้ายแล้วเนี่ยป้าเมย์นั้นได้นำขนมทวิงกี้จากรอบโลกมาให้กาแล็กตัสกิน และดูเหมือนว่าเมื่อกาแล็กตัสกินหมดทั้งหมดนะทั้งโลกแล้วเนี่ยกาแล็กตัสนั้นก็ยังไม่อิ่มนะครับผมซึ่งเมื่อในโลกหมดแล้วเนี่ยกาแล็กตัสนั้นก็เลยสั่งให้ผู้ส่งสารโกลเด้นโอดี้หรือว่าป้าเมย์ของเราเนี่ยออกไปตามหาทั่วจักรวาลเลย ไปหาขนมทวิงกี้นี่มาให้ข้ากินอีก จงไปหามาให้ทั่วจักรวาลซะ และด้วยความบังเอิญบังเอิญหรือว่าความปัญญาอ่อนหรือว่าความอะไรก็ตามเนี่ยป้าเมย์นั้นได้ออกท่องอวกาศครับผมแล้วก็ด้านบังเอิญไปเจอขนมทวิงกี้อันใหญ่เท่าดาวนะครับโดยได้มีเอเลี่ยนตัวหนึ่งสร้างเอาไว้และเมื่อกาแล็กตัสมาถึงเนี่ยเขาก็ไม่รีรอแล้วขนมทวิงกี้อันเท่าดาวของโปรดของเขาเนี่ยไอเอเลี่ยนที่สร้างมันก็ยอมให้กาแล็กตัสกินนะครับผมและกาแล็กตัสนั้นก็เลยได้กินขนมทวิงกี้อันใหญ่เท่าดาวไป และเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็จบลงนะครับผมป้าเมย์นั้นได้กลายเป็นผู้ส่งสารของกาแล็กตัสคือแบบอะไรวะเรื่องราวนี้ไม่เข้าใจจริงๆเลยคนแต่งมันแต่งอะไรมาวะแต่ก็เอาเถอะ comic สมัยก่อนก็เป็นแบบนี้เลยครับผมแบบว่าใครอยากเขียนอะไรมาก็เขียนให้ซูเปอร์แมนถ่ายหนังโป๊ให้ป้าเมย์เป็นแบบผู้ส่งสารของกาแล็กตัสให้อะไรเป็นอะไรก็ได้สมัยก่อนเนี่ยให้ซูเปอร์แมนเป็นเกย์ให้เกิดอะไรขึ้นก็ได้นะครับและด้วยตอนจบนี้เองนะครับผมมันได้ปาหมอนใส่เรื่องนี้อย่างง่ายๆเลยครับผมคือมาสรุปเรื่องราวนี้ว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นมาเนี่ยไอที่ป้าเมย์เจอแฟนตาสติกโฟร์ได้กลายเป็นผู้ส่งสารของกาแล็กตัสนะครับผมทุกอย่างนั้นเป็นแค่ความฝันครับผมคือแบบปาหมอนกันง่ายๆแบบนี้เลยจะแต่งอะไรมาก็แต่งแล้วก็จบด้วยความว่าเป็นความฝันทั้งหมดทุกอย่างที่ผ่านมานั้นเป็นฝันที่เกิดขึ้นมานะครับผมและเรื่องราวนี้ก็จบลงนะครับอย่างบริบูรณ์เลยนะครับผมสรุปแล้วป้าเมย์ก็ไม่ได้เป็นนะครับเป็นแค่ในฝันเท่านั้นแหละครับผมและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของวันนี้หากท่านผู้ชมนั้นอยากได้เรื่องราวไหนตัวละครไหนอะไรยังไงอีกก็บอกกันมาได้เลยเราจะพยายามหาเรื่องราวตลกตลกเรื่องราวแปลกๆแบบนี้มาให้ท่านผู้ชมดูอีกนะครับถ้าชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษไว้ณที่นี้นะครับถ้าอยากได้เรื่องราวแบบนี้อีกก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้จะได้รู้นะว่าท่านผู้ชมเนี่ยชอบดูเรื่องราวประหลาดๆแบบนี้หรือว่าอยากดูเรื่องราวหลักอย่างเดียวจักรวาลหลักอย่างเดียวเหตุการณ์มันๆซัดกันตูมตามอย่างเดียวก็บอกกันมาได้เราจะได้รู้นะครับผมว่าท่านผู้ชมนั้นอยากดูแบบไหนแล้วก็ก่อนจะจากกันเนี่ยขอพูดเรื่องเสื้ออีกรอบนึงนะครับผมในตอนนี้นะครับเสื้อไซส์ L ได้หมดไปเรียบร้อยแล้วยังเหลือไซส์ M กับไซส์ S อยู่ซึ่งหากใครยังอยากได้เสื้อนั้นก็ติดต่อเข้ามาที่ไลน์ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวไลน์จะเด้งโชว์ให้นะครับตามไลน์นี้เลยเป็นไลน์ Official นะครับกด add ได้เลยแต่ขอบอกไว้อีกอย่างหนึ่งนะครับคือไลน์เนี้ยผมไม่ได้เป็นคนตอบนะครับเพื่อนผมเป็นคนตอบมันเองเพราะฉะนั้นไม่ต้องมาชวนคุยเรื่อง comic หรอกเพื่อนผมเขาไม่รู้เรื่องนะครับผมมีหน้าที่ตอบไลน์ขายเสื้ออย่างเดียวเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมไปสั่งเพื่อเป็นการสนับสนุน Comic World นะครับผมและอีกไม่นานเนี่ยอาจจะมีสติกเกอร์ไลน์ตามมาด้วยนะครับซึ่งถ้าอยากได้ก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้หรือว่าถ้ากระแสมันไม่ดีเนี่ยไม่มีใครอยากได้สติกเกอร์ไลน์เนี่ยก็จะไม่ทำมานะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับว่าอยากได้หรือไม่อยากได้แล้วก็อยากได้ลายไหนหน้าตาเป็นยังไงอารมณ์ประมาณไหนตลกขบขันหรือว่าฮีโร่หรือว่าอะไรยังไงก็ลองเขียนกันมานะครับถ้ามันไม่ลำบากหรือบากกว่าแรงเนี่ยจะลองไปพยายามทำมาดูให้ และในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว อย่าลืมไปดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากซื้อเสื้อด้วย ขอบคุณมาก ๆ ที่ติดตามกันมา ในตอนนี้เราก็มาถึง สามแสนหกหมื่น Subscribe กันแล้ว ถือว่ามาไกลมาก ๆ จริง ๆสำหรับแค่ช่อง comic เล็ก ๆ แบบนี้ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ที่ทำให้เรานั้นเป็นช่อง comic เบอร์หนึ่งของประเทศไทยได้ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน บ๊ายบาย ขอให้มีความสุขกับการดู Comic World นะครับ